ครับก็ไปฮะผ่านไป
อ่า ครับ
อุ้มบุญ
อุ้มบุญอุ้ม
อุ้ม
อุ้มบุญอุ้ม
บุญ
โลก
บุญอุ้มบุญ
นะ
เหมือนพวกเราเนี่ยพยายามจะช่วยกันอุ้มบุญไว้เพื่อให้บุญเนี่ยมาอุ้มโลกใบนี้
อุ้มโลก ถูกต้อง
ให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์เป็นไงเมื่อกี้ที่ถ่ายทำสวยไหมมิสิก
สวยที่ไหนครับนั่นน่ะ
ที่ลานศาสนาพระโพธิสัตว์กวนกวนกวนอิม
กวนอิม
ที่เราจะไปกัน ยี่สิบสี่ ตุลาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบสี่ตุลา
โอ้ยต้นไม้ยังเขียวอยู่เลยนะ
เป็นสถานที่พราหมณ์ฮินดู
อ๋
อ๋อ
จ้ะ
อ
ที่มีครบที่ไหนครับมีครบเลยใช่ไหมครับมีครบทุกศาสนาเลย
มีครบครบครบทุก
ครับ
อ๋อครับแล้วก็เห็นต้นไม้เขียวๆไหมฮะ
ศาสนา
เห็นนะ
เห็น
โหต้องขอบคุณนะฮะต้องขอบคุณทุกองค์การทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์หรือสำนัก อะไรก็ เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับศาสนา
เกี่ยวกับพุทธเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่
ที่ที่สำนักสงฆ์ต่างๆที่พระปฏิบัติไปอยู่ตามป่าอย่าง
ครับผม
ที่อยู่ตามป่ามันเหมือนไปเป็นยามเฝ้าป่าให้เรานะ
นี้เหรอครับ ใช่
จริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีจุดนี้กลุ่มนี้เข้าไปก็คงโดนตัดไปอีกเยอะกว่านี้
เขาบอกว่าบางทีมีบวชบวชให้ต้นไม้ด้วยกันเอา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 จีวรไปคาดกันไม่ให้ไอ้นายทุนไปตัดจริงหรือเปล่า
ฮะ ใช่ฮะ ไม่รู้
เคยข่าวเคยอ่านตามข่าวมาอย่างเนี้ย
ถ้า ถ้าคนมันจะตัดจริงมันจะตัดทั้งจีวรด้วยผมว่า ถ้าคนใจคนอย่างนี้มันดียิ่งไม้พยุงตัวนี้เป็นไง
ครับผม
โอ้โหตัดกันแหลกลานยิ่งตัดยิ่งจับก็ยิ่งตัดอ่ะ
คนไทย
ไม่ไม่เสร็จไม่จบ
เอ่อ
เพราะ
ไม่
นะ
มันชอบตัดไง
จบสิ้น ครับ
อะไร
นิสัยมนุษย์มันชอบตัด
ชอบตัด
ตัด ฮะ
ใช่
ตัดกรรม
ตอนนี้ก็เลย
ชอบตัดชอบทำลายไม่
ครับผม
อ๋อ
ชอบสร้างสรรค์ ชอบทำลาย นี่คือมนุษย์โลกเขาจะเป็นอย่างนั้น มันถึงได้เป็นโลกเอ่อติดต่อรวดเร็ว
มันถึงวาระ
ไปทั่วโลกมันถึง
มันก็เป็นวิกฤตกันไปหมดธรรมชาติ
มันถึงมีเหตุการณ์ธรรมชาติที่สูงสุดน่ะเทพเจ้าท่านผู้สร้างโลก
แล้วมัน
ท่านผู้สร้างจักรวาลผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเราเนี่ย ท่านถึงได้ออกองค์การทำลายล้าง เพราะว่าความชั่วมันมีมากเกินไปไม่ไม่ไม่เลี้ยงแล้ว
ครับผม
ท่านบอกไม่เลี้ยงแล้ว
มนุษย์นี่ทำลาย
เอาไม่อยู่
เห็นไหมน้ำไหลดีๆสร้างหมู่บ้านกันน้ำไม่ให้น้ำอะไรเงี้ย
ซึ่งทางวิทยาศาสตร์ถ้ามองไปวิทยาศาสตร์ก็ตอบได้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ได้ทุกทางนะ
อ๋อ ได้ทุกทาง
ใช่
นะแล้วดังนั้นเราต้องช่วยกัน
แล้วโครงการของอาจารย์tararin นี่นะ
อาจารย์ครับผมว่าไงครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะแบบไปแบบดำดินนะ
ครับผม
มีผู้ยืนยันทางนักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยัน นะ
ครับ
ยืนยันว่าเป็นความจริงที่อาจารย์ทำโครงการนี้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมาทุกอย่าง มีหลักฐานว่างั้นเถอะ
เป็นด็อกเตอร์อะไรนี่เลยป่ะครับท่าน
นั่นนะระดับระดับ
วันนั้นโห
อ๋อ
ระดับเลย
อาจารย์พาไปเจอวันนั้นพวกเรารู้สึกภูมิใจมากเลยฮะ
อือฮึ
คือพวกเราเนี่ยคือกลุ่มน้อยๆนั่นเอง
ครับ
แต่ลักษณะพวกนักวิชาการพวกนักธุรกิจที่นักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ดังๆที่แบบ
กลุ่มน้อยสำหรับพวกคุณไง
โอ้โห
กลุ่มใหญ่สำหรับอาจารย์tararin อาจารย์tararin ประสานงานกับ
โน่นเลย
กลุ่มเหล่านี้มานานแล้วแล้วก็
ครับผมไปเจอบิ๊กๆทั้งนั้นเลยวันนั้น
ใช่เราพูดคุยกันอยู่ประจำแล้วก็ระหว่างศาสนาต่างๆที่อยู่ต่างประเทศทุกโบสถ์เนี่ยอาจารย์tararin จะปรึกษาหาความอยู่ตลอดจะคุยกันอยู่ตลอดว่าเราจะทำไงกันเนี่ยท่านทางศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาอิสลามอาจารย์จะเข้าโบสถ์อยู่ทุกวันอาทิตย์อยู่ที่ประเทศเยอรมัน
ครับ
จะไปสถานที่ต่างๆแล้วจะคุยกันว่ามนุษย์เป็นอย่างนี้สถานเวลานี้มันเป็นลักษณะนี้เราจะควรจะทำยังไงแก้ไขแบบไหนแล้วทางศาสนาคริสต์เขาก็มี การบวงสรวงพระธรณีนะเดี๋ยวนี้
ที่ไหนครับเยอรมัน
เยอรมันมาจากทิเบตเยอรมันฝรั่งเศสลามกันโอ้โหทำกันใหญ่โตมากเลยเพราะว่าเป็นการแก้เขาก็มีวิธีของเขา
ครับผม
เพราะอาจารย์ก็คุยกับเขาอยู่แล้วเขาก็ทำกันใหญ่โตด้วย
แต่ก็คือจุดหมายเดียวกัน
อืม
จุดหมายเดียวกันเขาจะเรียกว่า
ภาษาเยอรมันเลยครับ
ภาษาเยอรมัน Mutter Welt Unterstützung
อ่ะครับ
อ่าโอเค
หมายความว่า
งงงงงง
มุทเวนอุกาซุส
มุต Mutter หมายถึงแม่ Welt คือโลก
อ๋อ
อ๋อ
Unterstützung คือคุ้มครองโลก
อื
อ๋อ
ม
ครับผม
คุ้มครอง Unterstützung นี่หมายถึงคุ้มครองแบบอุ้ม
อื
ช่วยเหลืออุ้มคุ้มครอง
ม อุ้มคุ้มครอง
อันนี้โครงการ
ใช่
โลก
ที่เยอรมันใช่ไหมครับ
ที่เยอรมันที่เยอรมันก็ทำเขาทำเป็นโครงการโอ้โหใหญ่โตมาจากทิเบตลามเอ่อ
อืมครับผม
ไปหลายที่ไปหลายที่
เห็นกลุ่มอาจารย์ที่เมืองไทยแล้ววันนั้นที่ไปเจอโอ้โหระดับ โอ้โหคนที่คนที่ละจากการเมืองละจากธุรกิจที่มาปฏิบัติธรรมอ่ะ
เป็นด็อกเตอร์ระดับด็อกเตอร์ทั้งนั้นที่อาจารย์คุยปรึกษาอยู่ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะดำดินหรือว่าเอาเรื่องไร้สาระมาพูดมาคุยมาทำเป็นโครงการว่าบ้าบอๆนะอาจารย์มีที่มาที่ไป
บิ๊กบิ๊ก ครับผม
คำสั่งของเทพเจ้า มันมาบวกกับวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมันลงลงตัวเป๊ะและ ไม่ใช่บังเอิญมันเป็นความจริงนี่แหละคือสัจธรรม
ครับผม
ครับผม
นะ
อันนี้ท่านดรอาจองค์พูดไว้
ครับผม
มันไม่ใช่บังเอิญมันคือความจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคือความจริง
ครับผม
ทุกอย่างเทพเจ้าท่านวางลูกหมากไว้หมดแล้วทีนี้อาจารย์tararin จะเดินตามลูกหมากที่ท่านวางไว้อาจารย์tararin นี่พูดถือรหัสนะอ่าพูดเข้าข้างตัวเองแล้วขอเข้าข้างสักหน่อยหนึ่งอือฮึเข้าเวอร์สักหน่อยนะลูกศิษย์ลูกหา
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
ทุ <laughs> กคนขออาจารย์เวอร์สักทีม อาจารย์tararin จะมีรหัสลับอยู่ จะรับรหัสตัวนี้มา จะออกประสานงานเหล่าลูกเทพหลานพรหมหรือว่าอัญญาสิทธิ์อัญญาธรรมที่เกิดมาในจุติใหม่ในโลกมนุษย์หรือพื้นแผ่นดินไทยนี่แหละตอนนี้แหละ ถ้าอาจารย์tararin ได้เข้าไปสัมผัสรหัสนั้นมันจะประสานงานทันทีเหมือนคอมพิวเตอร์หรือเครื่องโทรศัพท์เนี่ยรหัสเอ่อหรือว่าสัญญาณเนี่ย
ครบบริบูรณ์
แล้วทุกคนจะตื่นทันที
จะต่อกันติดเลยเหมือนกันเถอะ
ติด
สัญญาณเดียวกัน
แล้วทีนี้พวกเราทั้งหลายจะมาร่วมกัน ร่วมกันสร้างสรรค์
ครับ
พิทักษ์ธรรม
นี่
อ่า
มีอยู่เมื่อเมื่อวานเธอนี่เอง
ฮะ
ผมคิดผมคิดนะ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์อาจารย์โทรไปหาอาจารย์
อ่ะ
นึกไว้นะ
อ่ะฮะ
อาจารย์โทรมาก่อนเลย
<laughs> ก็ดีครับประหยัดไง <laughs> นี่เป็นโครงการประหยัดนะ
คุณเล็กทำอะไรอยู่นอนโอ้โหจนจนป่านนี้นอนอาจารย์ตื่นตั้งแต่ตีห้าเอ้ยตีตีสามบางคืนตีสองนะ
อ่า ครับ
นี่มันจูนเข้าหากัน
อ่า
เนี่ยเขาเรียกว่า the sense the sixth sense
แน่นอนแน่นอนนี่แหละคือเป็นพลังพลังเขาเรียกพลังอิทธิฤทธิอภิหารของ
นะฮะ
อืม
จักรวาลโลกของธรรมชาติที่สูงสุด
อ๋อ
พลังนี้มันเหนือจากทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ไม่ไม่ไม่เวอร์ต่อไปแล้วกลัวแบบว่าจะมีอะไร
อ่า
อาจารย์ไม่ต้องการนะใครจะมาทดลองแล้วมานั่นอาจารย์มันไม่มันเรื่องไร้สาระไม่ต้องทดลองกันหรอกพวกเราเนี่ยมาร่วมกัน
มาร่วมกัน
ร่วมกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่พวกเราจะมาทะเลาะกัน พวกเราต้องช่วยเหลือกันเพื่อความอยู่รอดของผืนแผ่นดินไทยหรือว่าของสาธุชนทั่วทั้งโลก
ครับ
เลยก็เกิด
นี่เป็นคำขอร้องของอาจารย์tararin ด้วยสัจธรรมขอร้องทุกคนให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเถอะเวลานี้เราไม่ใช่เวลาที่จะมาเถียงหรือว่าจะมาทดลองอะไรใดๆอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรแต่อาจารย์ไม่มีเวลาที่จะมาคุยเรื่องไร้สาระอาจารย์ต้องการที่จะหาหนทางช่วยเหลือสังคม
ช่วย ครับ
ตอนนี้
ครับผม
ผม
ช่วยเหลือทุกคนพวกคุณพวกคุณและก็ ทุกทุกผู้ทุกนามที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้
มนุษย์ในโลก
ใช่ใช่ใช่นี่แหละเป็นหน้าที่ของอาจารย์
ยัง ของอาจารย์
ใช่หน้าที่ของ
ครับ
ยัง
อาจารย์ที่ต้องทำ
อืม
ที่เกิดเกิดเป็นโครงการเจ็ดโลกปาฏิหาริย์นี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
นี่ เจนโลกปฏิหาร
ใช่ใช่
แรกๆนะไปเจอคุยนั่งคุยผมก็ไม่รู้อะผมนึกว่าเฮ้ยร่างทรงป่ะเนี่ย เฮ้ยร่างทรงป่ะเออไม่ไม่
ไม่ใช่
คือ
คือคือแบบเราคิดเนี่ย
อ่าฮะ
แต่ตัวหลังได้สัมผัสเออพอเจอมาเยอะ
เพราะเจอมาเยอะ เพราะเจอมาเยอะ
อาจารย์ไม่ใช่ร่างทรง
เจอมาเยอะไม่ใช่คือ
แม่มดหรือเปล่า
ไม่คือผมเจอแบบสิ่งพวกนี้นะ
อืม
ทีนี้มาเอ้ยมาสัมผัสมาดูได้ไปสถานหลายๆที่
อืม
เฮ้ย พูดจริงเนี่ยสัจธรรมเอาสัจธรรมไว้ก่อนนี่ ฉันได้แล้วนี่ไม่ได้ร่างทรงนะอาจารย์
อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ว่าอาจารย์ไม่ชอบโกหกนะพูดตรงๆชนชนไปเลยชนไปเลยตา
ครับผม อ่าชนไปโลด
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ชนไปโลด
ต้องให้เขาต้องให้เขา
มาดีไปดีนะอาจารย์เล็กมาดีไปดี
ชนไปโลดเนี่ย
อ่าเราเราต้องไปกันแบบสัจธรรม
ครับ
เราก็
ครับผม
ภาษาไทย <laughs> ไปไม่ได้สต็อป
เออแล้วแล้วทีนี้เรามาพูดถึงเอ่อ
คุยต่อทั้งอื่น
พระคุณ
แม่ทั้งห้า
อ่าฮะ
พระคุณธรรมชาติทั้งห้า
เออ พระคุณธรรมชาติ
นี่สำคัญมาก
ยังไงฮะ
สำคัญมหามุนีทั้งห้าเนี่ยพวก
ช่วยบอกหน่อย
มีใครนะดินน้ำลมไฟ
ผู้ยิ่งใหญ่มหามุนีผู้ยิ่งใหญ่
ครับผม
ฮะ
ทั้งโลกก็ว่าได้
ครับ
อืม
มหามุนีทั้งห้าเป็นผู้ที่มีพระคุณกับมนุษย์โลกอย่างมากนะพวกเหล่ามนุษย์ทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายในส่วนมากจะไม่ค่อยจะนึกถึงบุญญาบารมีท่าน อย่างพระแม่ธรณี
อืม
แม่คงคา
อืม
แม่พระพาย แม่พระเพิงแม่พระโพธิ์ศพ
อ่า
มหามุนีผู้ยิ่งใหญ่ขาดมหามุนีทั้งห้าพระนางเนี่ย
อืม
ก็คือโลกนี้อยู่ไม่ได้
อ๋อ
เป็นผู้ที่มีพระคุณแก่มนุษย์พวกเรามากๆเลย นะ
อ๋อ
แล้วทุกคนเคยนึกถึงพระคุณท่านไหมเปล่าเลยนะเห็นไหมโบสถ์โบสถ์มหามุนีทั้งห้ามีอยู่ที่ไหนในโลกไม่เห็นมีเลย
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
นี่อาจารย์นี่ไง
อ๋อ
อาจารย์นี่ไง
ครับผม
กำลังจะพิทักษ์บุญญาบารมีมหามุนีทั้งห้า
จะจะทำให้มี
จะทำให้มี
ครับ
ธรรมชาติผู้สูงสดสูงสุดสูงสุดสูงสด
สูงสุด
เห็นไหม
<laughs> คือ
มันไปของมันเอง
คือแบบเออเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะ
ครับผม
ธรรมชาติผู้สูงสุด
เออครับผมธรรมชาติ
ใช่
แบบเออฝรั่งเหมือนกันเวลาจะลงเอ่อเตะฟุตบอลเห็นไหมเขาต้องแตะพื้นแม่พระธรณี
อ่า
นี่
ใช่
เวลายิงเข้าก็จะก๊อตอะไรเงี้ย
บางคนก็ก่อนทานข้าวก็ยัง
พูดถึง
อ่า
อธิษฐานขอบคุณ
พูดถึงแต่แม่พระธรณีเนี่ยหน้าผากอาจารย์จะจิ้มอยู่แม่ธรณีทุกเช้า
ฮะ อ๋อ
หน้าผากอยู่ผืนดิน
โดน ครับผม
ธรณีเจิมหัว
อ่า
นี่คือบารมีของพระธรณีพระคงคาอยู่ในมือแม่พระคงคา
ครับ ฮะ
จะต้องขอสรรเสริญพระนามท่านอาจารย์จะทำอย่างนี้ตลอดอัคนีหรือแม่พระเพลิงเนี่ยอาจารย์จุดเทียนเลยขอพระพรท่านขอถวายพระพรเอามือวางเลยไฟนะแม่พระพายเนี่ยแม่พระพาย อาจารย์จะนั่งภาวนาถึงท่านขอถวายพระพร ทุกสิ่งทุกอย่างลูกน้อมรับองค์การแล้วแต่ท่านจะบัญชาลูกนี้สละชีวิตนี้แล้วเพื่อศาสนาเพื่อสัจธรรมเพื่อคุณงามความดีแล้วแต่ท่านจะดลบันดาล
ครับผม
นี่นี่คือองค์การของอาจารย์นะ
อ่า
ด้วยสัจธรรมทุกอย่างเป็นความจริง
สละความสุขสละเวลาส่วนตัว
อ่า อ่า
นะฮะสละกำลังทรัพย์กำลังใจกำลังกายเพื่อทุ่มเทผลงานมนต์เพลงชุดนี้
ถูก
ครับผม
แต่ละเพลงก็จะเป็นเพลงขอบคุณธรรมชาติมั่งขอบคุณฟ้าดินหรือว่าเป็นความตักเตือนเป็นความอวยพร
ใช่
หรือเป็นคำขอบคุณอะไรบ้างแต่
หรือว่าเป็นเพลงกตัญญูก็มี
กตัญญูก็มีรวมหมดรวมไว้ทุกรสทุกตอนในบทเพลงทั้งหมดนี้
มีทุกอย่าง
ครับผม
โดยเฉพาะเพลงต่อไปนี้ก็เป็นเพลงขอบคุณธรรมชาติเหมือนกันเพราะว่าเราจะใช้โดยสิ้นเปลืองไม่ได้ธรรมชาติ
อ่า
รู้จักขอบคุณเขาบ้างว่าเขาให้อะไรกับเราบ้าง
อือฮึ
อ่า
ให้น้ำเราดื่ม
อ่า
ให้แผ่นดินเราอยู่
ให้ข้าวเราทาน
เอาให้ลมเราหายใจฮะเอาให้ไฟเรามาทำอะไรหลายๆอย่าง
เราถึงเราถึงเรียกว่าเป็นพระแม่ไงชอบเรียกว่า
ครับ
เรียกว่า
เป็นพระแม่เป็นแม่
พระมหามุนีอุ้มบุญ
อ๋อมะมู
มหาอุ้มบุญ
ใช่มหามุนีทั้งห้าเนี่ย
มหามุนีอุ้มบุญ
เป็นธรรมชาติทั้งหมด
ธรรมชาติทั้งหมดธรรมชาติผู้สูงสุด
มาจากธรรมชาติ ครับเพราะฉะนั้นเลยอาจารย์ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาว่าขอบคุณธรรมชาติ
นี่แหละ
ครับผม
พระคุณธรรมชาติใช่
ให้เป็นมนต์เพลงให้ขอบคุณทางเสียงเพลง
ถูกต้อง
เราไปฟังกันดีกว่าไหมครับว่าเพลงขอบคุณธรรมชาติจะเป็นยังไง
ฟังแล้วจะได้ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคน
มาทางผู้ชม
<laughs> งั้นรีบฟังเลยอาจารย์บอกฟังแล้วถูกหวย
อ่าเชิญครับเชิญครับ
ฟังครับขอบคุณธรรมชาติครับ
พระคุณธรรมชาติ
พระคุณธรรมชาติครับ
เกิดมาอยู่ใต้ฟ้าเหนือบาดาลพื้นดินเป็นบ้านฟ้าเป็นเพดานหลังคา ฤดูกาลหน้าฝนเข้ามายามใด ฝนตกลงฟ้าธรรมชาติหันษาสุขอุราทั่วหน้า กัน สุขใจชาวไร่ชาวนายามฝนตกมาสุขอุราชื่นบาน พืชผลงอกงามตามฤดูกาล กุ้งหอยปูปลารื่นเริงอุรา สุขสันต์ฝูงนกร่อนหาอาหารแสนสุขสำราญประทาน พร เป็นเพลงสอนเป็นพรสั่งเป็นพลัง ของเจ้าทารา พระคุณบุญมีล้นฟ้ามนุษย์เอ๋ยเกิดมาให้อยู่ใต้ฟ้าแค่เดิน ดิน สร้างสรรค์รวมองค์กสิณ กสิณดินกสิณน้ำตามด้วยลม ผสมด้วยไฟ พิโรธที่ไรเกิดเหตุร้ายนานา สร้างสรรค์ธรรมชาติทันสา ในน้ำมีปลาในน้ำมีต้นข้าวผืนดินเป็นบ้านเราฟ้าเป็นเจ้ามุงหลังคา รวมมนต์อมองค์ธาดาสร้างมนุษย์ให้เกิดมา ให้มีปัญญามีแขนมีขา มีหูมีตา กำหนดกฎเกณฑ์ชะตาให้อยู่ใต้ฟ้าแค่เดิน ดิน สร้างสรรค์ธรรมชาติทันสา ในน้ำมีปลาในน้ำมีต้นข้าวผืนดินเป็นบ้านเราฟ้าเป็นเจ้ามุงหลังคา รวมมนต์อมองค์ธาดาสร้างมนุษย์ให้เกิดมา ให้มีปัญญามีแขนมีขา มีหูมีตา กำหนดกฎเกณฑ์ชะตาให้อยู่ใต้ฟ้าแค่เดิน ดิน